ผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ขอพวกคุณ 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 และก็ขอพวกคุณด้วย ไม่ว่าท่านจะรวยดีมีจน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรุ่นใหม่ หรือคนรุ่นใหญ่ จะอยู่ที่รหัสไปรษณีย์ไหนในประเทศไทย คุณจะเลือกผมหรือไม่เลือกผม อนุญาตให้ว่าที่นายกรัฐมนตรี ที่ชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์รับใช้พวกคุณ ถึงเพื่อนๆ ถึงเพื่อนๆสมาชิกผู้แทนราษฎร ชื่อก็บอกแล้ว ว่าพวกเรา